กระผมนักเรียนนายร้อยเตชินท์ ปะกิระนัง ชั้นปีที่ 1 ตอนกไก่ 2 เลขที่ 17 ขออนุญาตเข้ารับการทดสอบทัศนสัญญาณและเสียงสัญญาณครับ
ท่าที่ 1 เตรียมตัว
เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัว
ท่าที่ 2 ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ท่านพร้อมหรือยัง
ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ท่านพร้อมหรือยัง ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ท่านพร้อมหรือยัง
ท่าที่ 3 ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ท่าที่ 4 ไม่เข้าใจคำสั่ง
ไม่เข้าใจคำสั่ง ไม่เข้าใจคำสั่ง ไม่เข้าใจคำสั่ง
ท่าที่ 5 รวมพล
รวมพล รวมพล รวมพล
ท่าที่ 6 มาหาข้าพเจ้า
มาหาข้าพเจ้า มาหาข้าพเจ้า มาหาข้าพเจ้า
ท่าที่ 7 ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
ท่าที่ 8 รูปขบวนหน้ากระดาน
รูปขบวนหน้ากระดาน รูปขบวนหน้ากระดาน รูปขบวนหน้ากระดาน
ท่าที่ 9 หยุดพัก
หยุดพัก หยุดพัก หยุดพัก
ท่าที่ 10 เพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว
ท่าที่ 11 ลดความเร็วลง
ลดความเร็วลง ลดความเร็วลง ลดความเร็วลง
ท่าที่ 12 รูปขบวนแถวตอน
รูปขบวนแถวตอน รูปขบวนแถวตอน รูปขบวนแถวตอน
ท่าที่ 13 พบข้าศึก
พบข้าศึก พบข้าศึก พบข้าศึก
ท่าที่ 14 ติดดาบ
ติดดาบ ติดดาบ ติดดาบ
ท่าที่ 15 เตรียมปฏิบัติการ
เตรียมปฏิบัติการ เตรียมปฏิบัติการ เตรียมปฏิบัติการ
ท่าที่ 16 ปฏิบัติการตรงหน้า
ปฏิบัติการตรงหน้า ปฏิบัติการตรงหน้า ปฏิบัติการตรงหน้า
ท่าที่ 7 คุ้มครองการรุกของอีกฝ่าย
คุ้มครองการรุกของเรา คุ้มครองการรุกของเรา คุ้มครองการรุกของเรา
ท่าที่ 18 เริ่มยิง
เริ่มยิง เริ่มยิง เริ่มยิง
ท่าที่ 19 หยุดยิง
หยุดยิง หยุดยิง หยุดยิง
ท่าที่ 20 เลิกปฏิบัติการ
เลิกปฏิบัติการ เลิกปฏิบัติการ เลิกปฏิบัติการ